สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเดิมครับ งาน motor show สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปเป็นเวลาหลายวันแล้วด้วยกัน ซึ่งในวันนี้ผมจะขอพามาจัดอันดับ ห้า รถมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในงาน motor show ปีนี้กันครับ และก่อนอื่นผมต้องชี้แจงก่อนครับ ทุกครั้งที่ผมจัดอันดับผมจะเลือกแบรนด์มาแค่อย่างละหนึ่งคันหนึ่งรุ่นเท่านั้น แต่เนื่องจากในปีนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วว่ามีเพียง ห้า บูธเท่านั้นนะครับที่มาลงในงานนี้หลายแบรนด์ไม่ได้มาลง ดังนั้นผมจึงขอนำ ห้า อันดับนี้ มันอาจจะมีรถแบรนด์เดียวกันซ้ำกันบ้าง แต่แน่นอนว่าเป็นรถที่นำมา display โดยทางค่ายรถในช่วงวันสองวันแรกที่เริ่มต้นงาน และถ้าพร้อมและเข้าใจตรงกันเป็นที่เรียบร้อย เรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยก็คือ Hayabusa Generation ที่ สอง ครับ แม้ว่า Generation ที่ สาม เนี่ยจะเพิ่งเปิดตัวแบบ global ครั้งแรกในโลกไปสักประมาณเดือนกว่า ในงานนี้ยังไม่มีการมา display นะครับ แต่ทาง Suzuki เนี่ยก็ได้บอกเลยว่าเขาเตรียมเปิดตัวในประเทศไทยก่อนปลายปีนี้แน่นอน เอาเป็นว่ารถที่แพงที่สุดของทาง Suzuki ก็คือตัว Hayabusa Generation ที่ สอง ซึ่งมีราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท ต่อกันในอันดับที่ สี่ ครับ Harley Davidson Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ Special รถที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยงานนี้กับรถ Adventure Bike จากทางฝั่ง ยู เอส เอ ซึ่งรถรุ่น Special นี้จะเป็นตัวท็อปของ Pan America ครับ ค่าตัวเขาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท มาต่อกันในอันดับที่ สาม ครับ กับ Superbike ของทางฝั่งปีกนกอย่าง Honda ซี บี อาร์ พัน Triple R เอส พี รถคันนี้ถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับทางค่ายปีกนก Honda ครับ เนื่องจาก ซี บี อาร์ Series ตระกูล Fireblade หลายคนจะมองว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างนิ่มนวลสุภาพแล้วก็ขี่ง่าย แต่กับเจ้า Triple R คันนี้ต้องบอกว่ามันดิบดุดัน แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากตัวแข่ง MotoGP อีกด้วย ซึ่งราคาค่าตัวของมันอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จึงทำให้มันติดอันดับที่ สาม ของลิสต์นี้ ขยับขึ้นมาในอันดับที่ สอง ยังเป็นรถจากทางฝั่ง Honda อยู่ครับ กับ Goldwing สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งเปิดผ้าคลุมในงานนี้ รถ Grand Tourer ระดับ Super Luxury ที่โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของความสะดวกสบายเพิ่มเข้าไปให้กับผู้ซ้อนแล้วก็กระเป๋าเดินทางก็ได้มีการเพิ่มความจุให้สามารถใส่ของได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งค่าตัวของมันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็ปิดท้ายกันในอันดับที่ หนึ่ง ครับ Harley Davidson ซี วี โอ Limited ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยความที่รถคันนี้เป็นตัวรุ่น custom แล้วก็นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะครับ ราคามันถึงกระโดดออกจากตัว Harley Davidson ที่ ซี เค ดี ในบ้านเรา เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วกับการจัดอันดับรถ ห้า รุ่นที่แพงที่สุดในงาน motor show ปีนี้ โดยในงาน motor show ปีนี้จะมีขึ้นถึงวันที่ สี่ เมษายนครับ ณ Impact Challenger เมืองทองธานีเช่นเดิม และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ติดตามพวกเราไว้ด้วย YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ขณะที่ตัว facebook dot com slash motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตไว้แบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ